ไงเนี่ยปูเสฉวนอ้าวเขาแอบไปแล้วเขากลัว ฝากติดตามและ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพวกเราด้วยนะคะ
ถึงทะเลแล้วตอนนี้เรามาทะเลหัวหินเดินเขาตะเกียบนะ
ลงไปเลยอ่ะ
อยากลงยัง
ลงเลย
อ่าลองถอดรองเท้านั่งนี่ก่อน สั่งข้าวสั่งข้าวหิวข้าว
แม่เอาปลาหมึกลงขอลงเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวป้าไปดูรถตรงนึง ลงทะเล
มาลงด้วย
อ่าเดี๋ยวป้าลงเดี๋ยวป้าก่อนป้าของวางไปนึง อ่า เอาปลาหมึกย่างสัก
ยังไม่ทันกิน
ไป ว้าว ตอนนี้ทรายมันละเอียดหน่อยลูกมันเลยแข็งแข็ง ไป มาแล้วเล่นทรายกันเลย ลงเลยน้องโนลงเลย เออนั่งตรงนั้นอ่ะให้น้ำซัด น้ำใสไหมโอ้น้ำใสมากเลยนะเห็นเท้าเลย โอ้ช่วงนี้น้ำใส เออเล่นตรงนั้นละลูก น้ำใสมากเลย
น้ำใสจังเลย
ใสไหม
แต่มันเค็มนะ
น้ำเค็มเนี่ยน้ำทะเลก็เค็มดิ <laughs> ดูดิมีปูไหมมีปูไหมลองขุดขุดดูดิ ลองขุดขุดดูดิเอามือขุดเอามือขุดเลย เออเจอเจอเปลือกหอยอะไรมั่ง นี่น้องโนลูกน้อง ขุดดิ มันจะมีรูปูอยู่อ่ะ รูปูรูปู น้องโนเจอตัวอะไรบ้างลูก <laughs> เจอทราย <laughs> ลงไปดิเดินลงไปได้เปียกได้ลงไปเลย ไม่ตกน้ำหรอก ตอนไม่ลงเหรอลูก เออลงมานั่งนี่มาชิมนี่น้ำ น้ำทะเลเค็มไหมเค็ม <laughs> อืม นี่มาสามรอบแล้วมั้งเนี่ย ไอ้เนี่ยปูเสฉวนอ้าวเขาแอบไปแล้วเขากลัว
เขากลัวกล้าม
<laughs> เขากลัวตอมนี่แหละ ลองลองปล่อยเขาดินี่เห็นไหมเขาออกมาแล้ว
โอ้โห
<laughs> ปะการังเหรอ อ่า นี่มีปูเสฉวนเราดูอยู่นะเนี่ย ความสุขคนเดียวเลย <laughs> ดูลูกดีกว่า พระอาทิตย์กำลังตกกำลังขึ้นมาละ เราพาไปดู เขาลากสาขึ้นหากัน ไหน นี่ตอนทำอะไรเนี่ยโอ้โหมือขุดเลยเหรออ๋อใช้อุปกรณ์ นี่พี่กายเอาน้ำมาใส่น้ำก็หายไปแล้วเนี่ย
ได้น้ำแล้วนะ
อ่า <laughs> เราขุดนี่เหรอลูกขุดอะไรเนี่ย
ตาย
<laughs> โอ้ยหกโมงกว่ามืดแล้วเนี่ย ตอนยังเล่นอีกเหรอ ครับลูก
น้ำเยอะมากเลย
เออ เออ โอ้ยอย่าลืมเก็บถุงด้วยนะเดี๋ยวถุงเก็บกลับบ้านด้วย แล้วตกไปแล้วพอยัง เค็มไหม